120 บาท กล่องสุ่มการันตีเต่าโง่ เฮ้ย นี่น่าสนใจว่ะ มีแม็กแม้น่าสนใจดี มี เอาจัดมาครับ ชีซองมา เบอร์ลง โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในหน้าลาดแล้วนะครับผมก็โอเคนะก็ตรงนะมีเต่าโง่นะที่เขาบอกนะ ก็ยังไม่รู้ว่าตัวแม็กมีตัวอะไรนะครับผม แต่ผมที่รู้ว่าน่าจะเป็นโทวะแน่นอนนะครับผม ว่ากล่องสุ่มโทวะแม็กนี่มีเยอะมากๆนะครับ โอ้โห นี่โอ้โห ไม่ใช่นะวันนี้6ดาวธรรมดานะครับผม โอเค อุ้ย มีเบาแสงด้วย เนี่ยโอ้มีเกียร์7ดาวด้วย เบาแสงตัวใหม่ ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ไง โทวะกะไปเร็ว ไม่น่าเชื่อ โอเคนะ อุ้ย มีอินุยาชะด้วย เฮ้ย ถือว่าคุ้มแล้วนะ มีอินุยาชะเนี่ย คุ้มจริง มีนี่ด้วยนะ ขี้เขียว โอ้ย มีอินุยาชะอีกตัวนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปจัดทีมก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ทีมที่ผมจะได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเกียร์ของแต่ละตัวนะครับผมว่ามีเกียร์7ดาวกี่ชิ้นนะครับผม ก็ที่รู้ว่ามี7ดาว1ชิ้นนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ120 บาทนะ นี่ครับ โอเค มี1ชิ้นจริงด้วย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะ เราก็จะไปลองใน PVP แล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอหาทีมลองนะ เพราะว่าอันนี้น่าจะหายากแน่นอนนะ เพราะว่า เนี่ยมันมีแต่คนโหดนะครับ โอเคครับ เท่าที่ผมหาได้นะครับ ทีมนี้น่าจะอ่อนสุดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่า คือผมไม่น่าจะสู้ได้นะ เพราะว่าเขามี โดโรนโจกับเบาแสงนะครับ แล้วก็ ตัวกระรอกเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไร ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากนะครับผม โอเคนะ เราจะไปลองกันนะครับผม โอเคครับ <coughs> มาถึงก็สะบัดหัวเลยนะ ตัวเบา โอ้โห อินุชาเข้าไป ตีเขาไม่เข้าเลยนะ โอ้โห ดูดิ เดินเขาตีตายกันหมดนะครับ เบาแสงตีเขาเข้าไป ตีไม่ทันไรตายอีกแล้ว โอ้โห ว่าจะบางอะไรขนาดนั้น บางไปไหม ดูทรงน่าจะแพ้ว่ะ นี่ขนาดทีมอ่อนสุดในทองสารแล้วนะ ยังแพ้อะเท่าที่หาได้แค่นี้แหละ นะครับผม โห เดินพัดมาพัดกลับอ่ะ โอเค ทีมนี้น่าจะสู้ยากนะผม น่าจะสู้ยากมากๆนะ สู้ไม่ได้เลยต่างหากอะ คือทีมเขาอึดมากนะ โอเค ก็ตัดไปเท่านี้ดีกว่านะ เพราะทีมนี้ไงมันก็สู้ไม่ได้นะ เพราะทีมเขาอึดมากนะครับ โอเคครับ ไปเจอกัน โอเคครับ ทีมนั้นก็สู้ไม่ได้จริงๆนะครับผมก็คลิปนี้ผมก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย